นี่แบบที่สำคัญร้านนี้ราคาถูกมากนะพูดเลยกับข้าวอย่างห้าหกสิบบาทเองอะลุยฮะ
ใช่ ถ้าเป็นราดราดข้าวอ่ะ มันสี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นกับข้าวก็ห้าสิบหรือหกสิบ
อร่อย
เรามาถึงแล้วนะคะ
ส.น.ทองหล่อครับผม
นี่คุณมาแจ้งความเหรอคะ
ป่าครับมากินข้าว
กินข้าว
มากินข้าว หลังสอนอมีร้านเด็ดอยู่ไปดูเป็นร้านอะไรนะครับ ไปไปดูกัน
โอ้ไม่ได้แจ้งความนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เราถึงโต๊ะนั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะคะครัวลูกอินค่ะ
ร้านเลยครับ ถูกต้องฮะ
อื
อืมร้านนี้ให้
ม
feel แบบตอนอยู่มหาลัยอ่ะ
จริง
แบบกินข้าวแบบที่ร้านแบบตามสั่งอะก็ชอบเลย
แต่ตอนมหาลัยเธอกับฉันยังไม่รู้จักกันนะ
นี่ฮะ
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยคือกินข้าวกับพริกเหรอ
ร้านนี้พริกพริกเขาน่ากินมาก
อันนี้คืออะไรบอกก่อน
หมูกรอบคั่วพริกเกลือครับผม อือหือทำได้ต้องจัดจัดๆนะฮะร้านนี้นี่แบบที่สำคัญร้านนี้ราคาถูกมากนะพูดเลยกับข้าวอย่างห้าหกสิบบาทเองอะลุยฮะ
ใช่ ถ้าเป็นราดราดข้าวอ่ะ มันสี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นกับข้าวก็ห้าสิบหรือหก
อร่อย
และนี่ขาดไม่ได้นะคะ
กะเพราทะเลครับ จุ่มกับหมึกครับอือหือ
มาร้านอาหารตามสั่งต้องสั่งนะจ๊ะ
ถูกต้องฮะ signature นะฮะกะเพรานี่คือพื้นฐานของทุกอย่างเลยนะครับ ลุยฮะอืมดีมากเลย
อืมดูดิเครื่องแน่น อันนี้อะไรปลาดุกเหรอ
แกงป่าปลาดุก
ปลาดุก ดูชิ้นดูชิ้นปลาดุกเขานะคะตัวอมเอิมเลย
อืม หวานกรุบ อืมแกงป่าปลาดุกราดข้าวครับ
อื มเห็นพริกก็
อืมลุยครับ
แสบท้องแทน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างที่บอก
อืม
อบมีข้าวรองท้องอยู่แล้วนะคะ
เอาส่วนได้ราดน้ำก่อนนะเมื่อกี้
พริก
น้ำแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าของเขามาสดใหม่ทุกวัน
ทุกวันครับผมร้านนี้ ถ้ามาตอนช่วงหลังเที่ยงไปแล้วนะฮะเหลือแต่หมูกับไก่ไก่กับหมูสองอย่าง
ไม่มีของแล้ว ใช่ ต้องมาก่อนเที่ยง
ไม่บอกเลย
หลังเที่ยงพวกปลาดุกหมูกรอบหมด
หกสิบบาทหกสิบบาทหกสิบบาท ให้เยอะมาก
อืมอันนี้อะไร อืม ดูชิ้นปลาดุกเขานะจ๊ะ
อือหือจะบอกว่าปลาดุกสุดจริง ๆ ครับกากบาทเลยนะครับ
หนัง
อือหือลุยฮะอือหือ
แกงป่าอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แน่นแบบโคตรดีอ่ะน้ำยำทะเลน้ำใสดูหมึกดิ อื
อืม อื
ม
ม
กินแน่นๆเด้งๆเลยฮะใส่เห็ดไปด้วยฮะ เห็ดที่ว่าดีติดพริกแห้งมาด้วย อื้อหือขอเป่าก่อนนะฮะ
อ่าเป่าก่อนค่ะ อนุญาตอร่อยอ่ะ
ลุยฮะ
ร้านหน้าคุณลุงอร่อยมาก อยู่ร้านติดติดๆกัน
อืม มันก็ยำน้ำใสที่รสชาติดีมาก
มันมีอะไรบ้างเนี่ยมันมีแค่นี่เหรอ
อืม
แค่หมึก อ๋อมีกุ้งด้วย
อืม
อันเนี้ยน่ากินปลาดุกผัดพริกแกงใช่ไหม
ใช่
อืม ดูสีสัน
ปลาดุกกรอบ เย่มะเขือสองสักสองแว่นลงไปอย่างนี้ ข้าวด้วย อือหือ มาฮะลุย
ดู ดูดูท่าเขาจ้องปลาดุกนะคะ
แล้วดีมาก รู้เลยว่าใช้ชิ้นหนาแล้วพอกมันไม่แห้งเกินไป มันมี texture เนื้ออยู่
เออ มันยังมันยังมีมันยังหนาอยู่อบสั่งเสื้อร้านไหนบอกเขาไม่ต้องเอากระดุมนะ
อืม
ให้เขาลดราคาให้บอกไม่เอากระดุม
ดีไปฮะ เจอเลยครัวลูกอินนะครับแซ่บทุกอย่างรสชาติเดือดมาก อร่อยแล้วก็ถูกมากนะฮะ อยู่หลัง ส.น.ทองหล่อนะครับ สุดยอดเฉียบมาตำครับมาตำ.